ดูตัวอย่างนะครับอีกอย่างหนึ่ง framework การลงทุนของหุ้นนะครับ ก็ นี่เนาะหุ้นที่เริ่มเห็นการเติบโตและรายได้เร่งโตขึ้นนะครับกำไรทั้ง 3กำไรทั้ง 3 นี่คือถ้าเป็นหุ้นไทยก็ Gross Profit Margin Operating Profit Margin กำไรจากการดำเนินงานกำไรขั้นต้นกำไรสุทธิ 3 อย่างนี้ต้องโตโดยพร้อมเพรียงกัน นะครับเพราะมันจะมีเหมือนกันที่กำไรขั้นต้นโตกำไรดำเนินงานไม่โตเพราะค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้นนะครับ อย่างที่ 3 คือเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกมีโมเดล 3 อย่างเดียว เป็นเทสลาเฮ้ยมีโมเดล Y ด้วย อะไรอย่างนี้นะครับ มีโครงสร้างทางการเงินที่มี operating leverage นะครับ ราคาถูกมากผิดปกติบางทีผมก็เข้าไปดูนะ ว่ามันลงมาขนาดนี้เพราะอะไร นะครับ ลงมาขนาดนี้มันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะโครงสร้างของมันหรอ มันเป็นเพราะตลาดหรอ หรือว่ามันเป็นเพราะว่าผู้บริหารเขามีการบริหารที่ผิดพลาด ถ้าเกิดเขามีการบริหารที่ผิดพลาดเนี่ยแล้วมันแก้ไขได้ไหม นะครับ ถ้ามันแก้ไขได้บางที อันนี้อาจจะเป็นโอกาส แต่ถ้ามันแก้ไขไม่ได้ อันนี้ก็คือความชิบหายดีๆนี่เองอย่าไปยุ่งกับมัน นะครับ ก็บางทีครับเป็นหุ้นไทยก็จะส่องการซื้อขายหุ้นผู้บริหารบ้าง 59-2เงี้ยมีการลอกเพื่อนบ้างบางครั้งมีเพื่อนก็ลอกเพื่อนซะนะฮะเราใช้สมองเพื่อนให้เป็นประโยชน์นะครับ โอเคเนาะก็หลักๆเองเนี่ยก็คือ 3 อย่างการเลือกหุ้นนะฮะ อย่างแรกเลือกหุ้นที่ดีก่อน อย่างที่2นะครับของการเป็นนักลงทุนนะ คุณต้องมี winning playbook เป็นของตัวเอง คุณจะต้องมีสไตล์การเล่นของตัวคุณเอง นะครับ ผมเชื่อว่าสไตล์การเล่นเนี่ยสำคัญ นะครับ เพราะนั้นสไตล์การเล่นของเราจะไม่เหมือนกับสไตล์การเล่นของเพื่อนนะ มัน define ด้วยอะไร มัน define ด้วยคุณคือใครอ่ะ คุณต้องการผลตอบแทนแค่ไหนนะครับ คนที่ต้องการผลตอบแทน 20%กับคนที่ต้องการผลตอบแทน 50%ก็จะมี winning playbook ที่ไม่เหมือนกันนึกภาพออกไหมครับ ยกตัวอย่าง เบคแฮมกับเมสซี่ คิดว่าสองคนนี้เตะบอลเหมือนกันไหมฮะ ไม่เหมือนกันเนาะเบคแฮมก็โหเน้นเน้นแบบฟรีคิกเมสซี่ก็โยกหลบอย่างเงี้ยโรนัลโดก็จะวิ่งตรงๆเร็วๆอย่างเงี้ยเห็นไหมครับคือทุกคนมี playbook ที่ไม่เหมือนกันมันขึ้นอยู่กับว่าคุณคือใครและความต้องการของคุณคืออะไร แล้วคุณเข้าใจตัวเองมากน้อยแค่ไหนว่าเราเป็นคนแบบไหน นะครับบางคนเขาอาจจะแบบว่าเฮ้ยผมต้องการความเร้าใจในชีวิต อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไปเล่นอะไรที่มัน ซิ่งๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ก็ได้ บางคนพอใหญ่แล้วบอกว่าเฮ้ยผมไม่ต้องการอะไรแล้วผมแค่ต้องการลงทุนหุ้นอย่างเงี้ยแล้วผมจะไม่ยุ่งกับมันเลยอีก100 ปี ผมจะปล่อยมันไปแล้วปล่อยให้มันให้ลูกผมได้ประโยชน์ไปอะไรเงี้ยมันก็จะมีการลงทุนอีกแบบหนึ่งถามว่ามันมีการลงทุนที่ผิดหรือถูกไหมผมว่ามันไม่มีอ่ะการลงทุนที่ผิดคือการลงทุนที่คุณลงแล้วคุณนอนไม่หลับอ่ะน่าผิด นะครับ ชัดเจนเลยว่าผิด เพราะว่าคุณนอนไม่หลับเนี่ยผมเชื่อว่าไม่เกิน1เดือน คุณน่าจะไม่อยู่บนโลกนี้ นะครับ แล้วก็อันที่3ก็คือเราอาจจะต้องมี champion mindset คือการหา mindset ของ ความคิด นะครับมุมมองของเราว่าระบบการลงทุนของเราเป็นยังไงนะครับเมื่อถึงเวลาที่ระบบมันเข้าล็อกระบบการลงทุนแล้วอะผมว่าสุดท้ายอะ มันจะอยู่ที่ตัวเราละบางทีสมมติอย่างตอนที่ผมซื้ออย่างเงี้ยตอนที่มัน อะไรหูจินเทาโดนลากออกไปจากของจีนนะเอาตรงผมคุณจะซื้อมากกว่านั้นไหมผมก็คุณจะซื้อมากกว่านั้นแต่ผมก็ไม่กล้า ผมก็รู้สึกว่าเราก็เพิ่งจะผ่านวิกฤต หุ้นต่างประเทศมาอันนี้น่าจะเป็นอันแรกมาที่หนักที่สุดนะเราจะลงตอนนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางครั้งอ่ะผมว่า เราทำเลือกหุ้นมาดีเรามี playbook ที่ถูกต้องสุดท้ายไอ้ตัวที่มาปลดมาล็อกตัวเราเองอ่ะนั่นคือจิตใจของตัวเองนี่แหละ ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย จริงเปล่าวะเฮ้ยมันแต่ว่าคนอื่นเขานู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างนี้ นะครับก็ต้องมี3อย่างนี้เนาะเนี่ยลองไปหาวิธีการพัฒนาของทุกคนดูนะครับว่าแต่ละคนมี blueprint ของตัวเองเป็นยังไงนะครับผมว่าจุดนี้สำคัญเมื่อก่อนผมลงทุนผมไม่เคยคิดว่ามันสำคัญผมรู้สึกว่าก็มีกำไรก็พอแล้วป่ะแต่พอหลังจากนั้นปุ๊บ จริงๆผมรู้สึกว่าสิ่งที่ define นักลงทุนจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่ตอนที่คุณมีกำไร แต่มันคือตอนที่คุณขาดทุน กับตอนที่คุณแบบ underperform นั่นน่ะคือสิ่งที่ define ตัวคุณ และสิ่งที่ define playbook ของคุณว่าแล้วคุณจะทำยังไงเวลาคุณขาดทุนเวลาคุณแบบหมดกำลังใจอ่ะคุณเอาตัวเองกลับมาได้ยังไง พอถ้าเกิดคุณลงทุน10 20 30 ปีอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้เลยนะที่คุณจะไม่เจอวิกฤตคุณจะไม่เจออะไรอย่างเงี้ย นะครับ เนาะ ก็ผมยกตัวอย่างอย่างเงี้ย Nvidia case อย่างเงี้ยเห็นไหมครับหุ้นที่ดีเป็นไงเนี่ยเมื่อก่อนปี 1999 Gross Profit Margin 30% ทำชิปโง่ OEM นะฮะถัดมาเจนเซ่นหัวบอกไม่เอาละชิปนี้มันกำไรน้อยนะครับเรามาทำ GeForce ดีกว่าการ์ดจอ 50% มี margin เพิ่มสูงขึ้นเห็นไหมครับรายได้ก็เพิ่ม margin ก็เพิ่มถัดจาก GeForce มาบอกเฮ้ย ผมไม่ใช่แค่ การ์ดจอ computing แล้วนะผมจะทำเป็นระบบผมจะทำเป็นแพลตฟอร์มเลย margin ขึ้นมา65นะครับล่าสุดนี่ margin มันจะไป 70-80 แล้วนะครับ คุณยังคิดว่า NVIDIA คือบริษัทขายชิปอยู่เหรอครับ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะครับบางทีผมก็บอกว่า <laughs> มันอยู่ในกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ก็จริงอะนะ แต่เซมิคอนดักเตอร์อะไรมัน gross margin 70 อะไรอย่างนี้เลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องลองดูเนาะแต่ว่า TSMC ก็ gross margin สูงนะครับประมาณ 7-80 เหมือนกัน อะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยผมก็จะเลือกอย่างเงี้ยดูว่าอดีตบริษัทที่เป็นยังไงถ้าบริษัทไหนมันเก่งอ่ะส่วนใหญ่แล้วอ่ะในอนาคตอ่ะ คนเก่งมันมักจะเก่งต่อนะครับโรนัลโดตอนเด็กเป็นไงเขาจะฉายแววมาตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นเด็กอ่ะ โตขึ้นมาเนี่ยเราต้องทำตัวเหมือนแมวมองอ่ะเห็นนักบอลเฮ้ยคนนี้เตะบอลเก่งเฮ้ยเอาเข้ามาก่อนเอาเข้าทีมเรามาทีมเราจะมีแต่ละคนมีหุ้นกี่ตัว5ตัว10ตัว15ตัวใช่ไหม แมวมองเห็นไอ้โหเจ้าหนูคนนี้มันดีมากเอาเข้าพอร์ตมานะครับ อย่างเงี้ย ที่ผมบอกว่าตลาดต้องขยายเป็นยังไงนะครับอันนี้คือ expanding business model เนาะ NVIDIA เขาทำให้ดูแล้วว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขามีแค่ GPU นะครับถัดมาเนี่ยเขามาทำ DPU ด้วย Data Processing Unit นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นคือ ถ้าคนเอา GPU ไป process data ทั้งหมดเนี่ยมันเสียของครับ มันเสียของคุณควรจะเอากำลังทั้งหมดของ GPU ไป process งานที่มันสำคัญ เขาก็เลยสร้าง DPU หรือว่า Data Processing Unit ขึ้นมานะครับเนี่ยคุณก็จะมี business model ที่ไปแตะตลาดพวก System แล้วก็ซอฟต์แวร์มากขึ้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเองเนี่ยเขาก็สร้างอย่างอื่นอีก พอแตะระบบซอฟต์แวร์กับ System ได้แล้วเนี่ยเขาก็ไปแตะ Enterprise Software เห็นไหมครับว่าทุ่งหญ้าของเขาเนี่ย มันขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วเขามีวิธีที่จะจุดไฟในทุ่งหญ้านั้นไปเรื่อยๆ นะครับ เนี่ยอันนี้คือสิ่งสำคัญในการเลือกลงทุน นะครับระยะยาวต้องหาหุ้นให้ได้แบบนี้ นะครับถามว่าหุ้นแบบอื่นเล่นได้ไหมก็เล่นได้แต่ว่าโอเค อันนั้นมันก็อาจจะไม่ใช่ playbook ของผมอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าผมมาสอนสิ่งที่ไม่ใช่ playbook ของตัวเอง ผมก็ไม่ควรสอน เพราะว่าผมน่าจะไม่เชี่ยวชาญ จริงไหมครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่ใช่ว่าวิธีของผมมันจะ perfect นะแต่ผมเชื่อว่ามันก็เป็นวิธีที่ดีวิธีหนึ่งเหมือนกันที่หลายคนเนี่ยอาจจะสามารถเอาไปปรับได้นะวันนี้เราเจอกัน 3 ชั่วโมงนะครับก็ได้ประมาณนี้ผมคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์อ่ะเนี่ยเป็นเหตุการณ์ตอนที่ผมพูด NVIDIA ในสัมมนาเมื่อประมาณสักช่วงเดือนตุลาที่แล้ว นะครับ นี่คือสิ่งที่เห็นจะเห็นว่ารายได้เนี่ยมัน drop หมดนะครับ รายได้มัน drop หมดนะครับData Center drop นะครับ gaming drop เนี่ย drop หมดเลยโอ้โหตอนนั้นตัวเลขมันดูแย่มากเจนเซนหวง NVIDIA มาบอกว่า โอ้ เดี๋ยวผมต้องเลหลังการ์ดจอแล้วนะครับ มันผลิตมามากเกินไป นะแต่สุดท้ายเนี่ยผมไปติดตามการเลหลังเนี่ยเขาเลหลังจบในไตรมาส 4 ซึ่งเร็วกว่าปกติ ตอนแรกเขาบอกว่ามันจะจบที่ไตรมาส 1แต่มันจบที่ไตรมาส 4หุ้นก็เลยเริ่ม take off เลย นะครับแต่ผมเองก็ติดว่า เฮ้ย Data Center นี่มันจะโตไหมนะเนี่ยจาก3 billion เนี่ยมันจะโตไหมนะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ย gaming ชะลอตัวก่อน แล้ว Data Center ก็ชะลอตัวตามมานะครับผมก็คิดว่าเอ้ย Data Center มันน่าจะยังไม่กลับไป take off เร็วๆนี้นะครับแต่ผมก็เขียนไว้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่า Data Center กลับมา take off อะตัวนี้จะขึ้นนะครับ ก็สุดท้าย NVIDIA ก็ไปนะฮะ ก็เติบโต แต่ว่าจะเห็นว่าจังหวะในการซื้อ NVIDIA ที่ดีที่สุดอะไม่ใช่จังหวะตอนที่เขาบอกมาแล้วว่าเขาจะโต แต่เป็นจังหวะที่เขาบอกมาแล้วว่า เขาจะ ติดลบน้อยลง เป็นจังหวะที่ดีที่สุด แล้วเรายังไม่รู้นะว่าเขาจะโตด้วยอะไร แต่แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาจะกลับไปโต ก็เนี่ยครับ track record ที่ผ่านมาเขาบอกเขาทำกลับไปโตได้ตลอด
ห้อง LINE CSI Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ตลอดทุกวันที่ธนาคารเปิด เพียงสแกน QR Code แล้วเข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวัน ทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
นะครับ อันนี้คือสาเหตุว่าทำไมเราต้องดูเป็น CEO สำคัญที่ผมบอกว่ามันต้องเป็น power CEO เพราะว่าถ้าเกิดคุณไปเห็นอย่างนี้นะ แล้วคุณมี CEO แบบ ผมเรียกว่าเป็น CEO เทเลทับบี้อ่ะ เคยดูเทเลทับบี้ป่ะ เออมันโอ้โอโอ้โอวิ่งวิ่งมา คือบางที ผมเห็นบริษัทในไทยบางคนก็ CEO ถามอะไรไปมันก็แบบ ก็เหมือนกับเราถาม อันนี้เขาก็พาออกทะเล ถามไปซ้ายเขาตอบขวา ถามขวาตอบซ้ายอะไรอย่างเงี้ย ตอบวนไปวนมาแบบ เหมือนกับ มันไม่มีถูกประเด็นอะนะ เพราะฉะนั้น CEO สำคัญ เพราะว่า CEO ที่ดีจะทำให้เรามั่นใจได้ว่ายามที่วิกฤตเกิดขึ้น นะครับ เรายังสามารถที่จะถือหุ้นตัวนั้นได้อย่าง กลางๆแล้วกัน ผมไม่บอกว่าสบายใจ เพราะหุ้นตกคงไม่มีใครสบายใจจริงไหม ถือได้อย่างกลางๆ โดยที่ไม่ลำบากใจจนเกินไปจนนอนไม่หลับหรือทะเลาะกับเมียอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือบางทีอย่างเงี้ยหุ้นตกๆไม่กล้าบอกเมียเลยนะ ว่าซื้อไปนะ เดี๋ยวเมียจะด่าไหมเนี่ยบอกเอาเงินนี่ไปซื้อนะครับ โอเคเนี่ยนะครับ NVIDIA มันก็จะมีแบบ competitive advantage ของเขานะครับเราอาจจะคิดว่ามันเป็นบริษัททำชิปเนาะแต่จริงๆแล้ว NVIDIA เนี่ยข้อได้เปรียบเขาคือตรงนี้เลยครับ 3.5 ล้าน developer นักพัฒนา 3.5 ล้านคน ที่พัฒนาแพลตฟอร์ม พัฒนาซอฟต์แวร์อยู่บนแพลตฟอร์ม CUDA ของ NVIDIA นะครับ CUDA เนี่ยก็เป็นภาษาของ NVIDIA ที่สร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการ programming GPU นะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ AMD ไม่มีและกำลังจะสร้างอยู่ นะครับแต่ถามว่าเขาจะสร้างตามมาได้ง่ายๆไหมมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ นะครับนึกภาพดูนะครับ ถ้าวันนี้คุณเป็นเจ้าของกิจการบอก ฉันจะใช้ของ AMD พอเอา AMD มาปุ๊บอ้าวชิบหายแล้ว แล้วเราจะไปหา developer ที่ไหนมาทำให้เราอะเพราะทุกคนก็ทำ NVIDIA หมด นึกภาพออกไหมฮะ มันประมาณนี้เหมือน cloud อะบอกจะทำ cloud แข่งกับเขาอะคุณไปดูก่อนว่าคนได้ cloud certificate ของ Google ของ Amazon เนี่ยเขาเงินเดือนเท่าไหร่ เขาจะมาทำ cloud ของคุณไปทำไม เขาทำอันนู้นได้เงินเดือนเยอะกว่า มันจะไม่มีคนมาทำงานให้คุณ นะครับ เพราะฉะนั้นธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเขาเรียกว่ามีความแบบมีflywheel ที่ดี แล้วมันยิ่งทำให้ธุรกิจเนี่ยเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เนี่ยคู่แข่งเป็นยังไง NVIDIA เนี่ยอย่างเงี้ยผมก็ไปหามาดูว่าคนก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวก็จะมีคนมาฆ่า NVIDIA นะไอ้คำว่าฆ่า NVIDIA ฆ่า Facebook ฆ่า Amazon ฆ่า Tesla เนี่ย โอ้โหมันผมได้ยินมาแบบนานมากเยอะมาก จนหลังๆผมว่าเออมันคงไม่ต้องไปฆ่ามันหรอกนะบางทีเราไม่ต้องไปคิดมัน แต่ว่าอันนี้เป็นตัวเลขที่ผมเอามาให้ดูว่าอย่าง NVIDIA เนี่ย นะครับอันนี้เป็นจำนวนของ GPU เนาะ ที่ researcher หรือว่านักวิจัยนักพัฒนาใช้ในการทำวิจัย นะครับจะเห็นว่า NVIDIA เนี่ยมันแตกต่างจากพวกสตาร์ทอัพไม่ว่าจะเป็น Graphcore Cerebras อะไร Cambricon เนี่ย ประมาณ 131 เท่านะครับมีคนใช้ของ NVIDIA มากกว่าสตาร์ทอัพ 78ถึง131 เท่า นะครับ ก็ลองคิดดูแล้วกันว่า ถ้าคุณไปเอาสมมติยกตัวอย่างเราใช้ GPU ของ Cambricon แล้วคุณจะหาคนมาทำงานของคุณเนี่ยมันหายากแค่ไหน นะฮะบางทีบางอย่างเนี้ยมันก็จะเป็นตัวที่แบบบ่งบอกเขาได้ว่าเฮ้ย competitive advantage ของเขาจะ sustain ได้ยังไง นะครับเขาก็จะออก product ใหม่มาเรื่อยๆเนี่ยอย่าง NVIDIA เนี่ยก็จะเห็นว่าเนี่ยมี performance CPU ที่ดีขึ้นนะครับออกซีรีส์ใหม่ก็แบบอย่าง Ampere มาเป็น Ada Lovelace เนี่ยใช้พลังงานน้อยลงมี CPU น้อยลงใช้ compute ได้มากขึ้น นะครับ อันนี้ตอนที่ผม valuation นะครับ valuation ผมจะใช้อย่างเงี้ยที่ผมบอกในสัมมนาเมื่อประมาณช่วงเดือนตุลาว่า ผมบอกว่า base case ราคาของ NVIDIA อยู่ที่ 120 ดอลลาร์ นะครับ ถ้าเคสนี้คือ NVIDIA สามารถเติบโต 20%ได้ในอีก 8 ปีข้างหน้า นะครับ โดยที่ปี 2023 ไม่โตเลย ไม่โตเลยนะครับ ไม่โตเลยเท่ากันรายได้เท่าเดิม Margin อาจจะลงนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า chip shortage เนี่ยหายไปแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้าย Margin กลับมาได้เป็นปกติ แต่สุดท้าย เป็นไงครับ หวยออกมาคือ Margin เพิ่ม การเติบโต 2023 แม่งไม่แฟดครับ โตมากนะครับนะ NVIDIA ก็จะเนี่ยมี Net Profit Margin 30%ผมว่าน่าจะเกิน นะครับ Keep going อ่ะก็โตได้เรื่อยแล้วก็รายได้ตอนหลังเนี่ยอาจจะอยู่สักประมาณ 100 billion นะครับในปี 2022032 ที่ผมจบ discount cash flow เนาะ เนี่ยผมก็ทำอย่างเงี้ยว่า base case อยู่ที่ 120 นะ แล้ว worst case อยู่ที่เท่าไหร่ worst case อยู่ที่ 46 ดอล46 ดอลนี่คือ NVIDIA สูญเสีย competitive advantage ทั้งหมด กลายเป็นบริษัท semiconductor โง่ๆบริษัทหนึ่ง แล้วก็มีคู่แข่งมามากมาย นะครับอะไรประมาณนี้ผมจะเปิด valuation เปิดเคสไว้เสมอว่า เฮ้ย ถ้ามันลงมาที่ 41นะแล้วผมเห็นสถานการณ์มันไม่ได้จะเป็นอย่างที่ผมพูดแบบนี้ ผมต้องอัดนะ แต่ถ้าเนี่ยแบบ base case เงี้ย120เงี้ยผมก็คือว่าลงมานี้ผมก็ทยอยซื้อละซื้อซื้อซื้ออะไรอย่างงี้นะครับ เนี่ยแล้วผมก็ไปดูว่าแบบเฮ้ย free cash flow margin ของอุตสาหกรรมเป็นยังไงนะครับเวลาผมประเมิน worst case อะผมก็เอาของอุตสาหกรรมมาใช้กับ NVIDIA ซึ่งผมรู้อยู่แล้วว่า NVIDIA free cash flow margin มันสูงกว่าอุตสาหกรรมอยู่แล้ว margin ของเขามันดีกว่าอุตสาหกรรมในภาพรวมนะครับเพราะถ้าเกิดมันลงมาราคานี้จริงๆอ่ะมันต้องแย่สถานการณ์ต้องแย่จริงนะ ในระยะยาวนะครับสาเหตุที่ผมใช้ discount cash flow ด้วยเนี่ยเป็นเพราะอะไร ไม่ใช่ว่าผมทำ discount cash flow เก่ง แล้วผมทำ discount cash flow ออกมาถูกต้อง แต่ผมรู้สึกว่าการทำ discount cash flow แล้วใส่ assumption ที่มันแบบ มันผิดแบบ conservative อะคือ assumption ที่ NVIDIA ไม่ได้เป็นแน่นอน margin มันต่ำแบบเนี้ยไม่มีทาง มันทำให้เราเห็นว่า downside ของหุ้นน่ะมันเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเวลาหุ้นมันตกมาหนักอ่ะมันจะทำให้เรารู้ว่าที่ราคานี้เองอ่ะ ถ้า NVIDIA ไม่ได้สูญเสีย competitive advantage ไปอ่ะ ราคาเนี้ยน่าจะอยู่ไม่นาน นะครับเพราะต้องบอกว่าหลายๆครั้งอ่ะบางทีราคามันอยู่นานมันอยู่นานก็จริงนะ แต่ว่าอนาคตอ่ะมันยังสามารถเติบโตได้แบบปกติอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าราคาแบบนั้นเป็นโอกาสของเรา นะครับ เนี่ย โอเค ก็เดี๋ยวผมก็จะประเมิน valuation ออกมาประมาณนี้นะครับว่า worst case 46 ดอลผมให้เคส 10%เนี่ย 10% worst case คือเป็น leader of hyper computing product นะ แต่ว่าไม่ได้เก่งก็คือเป็น เน้นอยู่ที่ product นะครับ base case 120 ดอลลาร์นะครับ เป็น leader เป็น hyper computing platform นะครับ แล้วก็ best case เลยนะ ถ้ากลายเป็น AI platform god เนี่ยราคาอาจจะไปถึง 209 เป็นราคา base ได้ ตอนนี้รู้สึกจะเท่าไหร่ 400ไหม นะครับก็ราคาตัวนี้ก็ถือว่าแพงไปแล้ว นะครับแต่ถามว่าถ้าระยะยาวลงมา 209 หรือลงมาอะไรอย่างเงี้ยผมก็อาจจะเฮ้ย 209 ก็เริ่มน่าสนใจ ลงมา 120 ก็น่าสนใจอะไรอย่างงี้แต่อาจจะต้องใช้เวลานะครับ ผมบอกเลยว่าใช้เวลาแน่นอนรอบนี้ NVIDIA จะต้องโตไปอีกประมาณ 3 ไตรมาสข้างหน้า นะครับ ก็เนี่ยถ้าเกิดคุณเป็น Momentum Investor เป็นคนที่เฮ้ย growth ไม่ได้สนใจเรื่อง valuation มาก ก็ลงทุนได้ แต่ถ้าบางคนแบบ strict มากนักลงทุนรุ่นพี่ผมบางคน strict มากๆเฮ้ยจะต้องได้ value นะ อย่างเงี้ยคุณก็ไม่ควรลงทุนใน NVIDIA นะครับประมาณอย่างนี้เนาะอย่างอาจารย์อัศวะดาโมดารันอย่างเงี้ยแกก็ค่อนข้าง strict มากในการลงทุนของแก แกก็บอกว่าราคาที่แพงไป ดูภาพออกไหมฮะคือในเชิงของ value แพงไป แต่ถ้าคุณเป็นเชิงโมเมนตัมคุณเป็นเชิง all time high เล่นกราฟเล่นอะไรของคุณแล้วแบบ คุณจะรู้สึกว่าเรื่องของคุณมันไปได้ก็อาจจะยังสามารถลงทุนได้นะครับ แล้วก็ผมก็จะมีอย่างเงี้ยเนี่ยคือผมจะประเมินประมาณนี้ไว้ประเมินเสร็จปุ๊บผมจะเอามาใส่ในไดอะแกรมเลย ว่าหุ้นตัวนี้มันพร้อมเซอร์ไพรส์หรือยัง นะครับ อันนี้เป็นไดอะแกรมที่ผมใส่มาก่อนที่ประมาณสักช่วงประมาณปลายปลายปีที่แล้วเนาะผมบอกว่า NVIDIA อยู่ใน section ที่อยู่ใน expectation reset นะครับ อันนี้ผมจะดูก็คือการเติบโตของ guidance ดู margin นะครับ แล้วก็ดูการให้ guidance ของผู้บริหาร แล้วก็เอามาทำเป็นไดอะแกรม4ไดอะแกรมว่าไดอะแกรมจุดไหนคือไดอะแกรมที่เป็น sweet spot ในการซื้อหุ้นตัวนั้นนะครับ อันนี้ไม่ได้มี technical analysis มาเกี่ยวข้องเลยนะ ผมใช้ข้อมูลพื้นฐานล้วนๆ แล้วพอตออกมาเป็นไดอะแกรม นะครับ แล้วดูว่าเมื่อไหร่ที่หุ้นตัวนี้จะมีการเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น การเซอร์ไพรส์ก็คือการประกาศเนี่ยอย่างที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ ก็ตอนนี้ผมเชื่อว่า NVIDIA จะ move แล้วจากตรงนี้ขึ้นมาอยู่แถวๆนี้แทน นะครับ แล้วก็ valuation ผมยังเชื่อว่ามัน stretch valuation แต่ยังไม่ได้เป็น extreme stretch นึกภาพออกไหมฮะ stretch valuation คุณลงทุนด้วย value ไปอะ แบบ value investor คุณอาจจะรู้สึกว่าเสียวนะครับ แต่ว่า ก็ยังไม่ถือว่าเป็น extreme stretch ที่แบบจะทำให้ NVIDIA ตกลงมา เพราะว่าทุกครั้งที่หุ้น top นะครับ สิ่งที่ผมเห็นก่อนเลยคือ guidance ของเขาจะต้องลง นะครับ guidance ก็คือ guidance ที่ผู้บริหารให้ต้องลง นะครับ margin อาจจะ ไม่ลงก็ได้นะสำคัญที่สุดคือ guidance ลง ซึ่งตอนนี้ผมเชื่อว่า NVIDIA guidance เนี่ย น่าจะขึ้นไปอีกประมาณ 2 ไตรมาส 3 ไตรมาส นะครับผมเดานะ อันนี้ผมเดานะ ผมเดา เพราะฉะนั้นผมไม่คิดว่าด้วย environment แบบนี้จะทำให้หุ้นลง แต่ถามว่ามันคุ้มค่าที่จะซื้อลงทุนระยะยาวเป็น value investor ไหมอาจจะไม่ นะครับ เนาะ ก็ขออภัยที่ผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดตัวนี้นะ คือมันเป็นสิ่งที่ผม test แล้วก็ใช้กับ พวกเพื่อนๆ supporter ในกลุ่มนะครับ ยังไม่ได้ออกมาข้างนอก แต่นี่ผมเอามายกตัวอย่างให้ดูว่าเนี่ยพอหุ้นที่มันอยู่ใน quadrant ที่แบบ expectation หรือว่าความคาดหวังทุกอย่างมันถูก reset ไปแล้วอะมีอะไรมาสะกิดนิดนึงอะหุ้นมันดีดเลย นะครับ แล้วตอนนี้ที่ผมเห็นหุ้นขึ้นมาตอนช่วงแรกอะ ไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้นไม่มีสายเลยนะครับ ว่ามันจะมีการเนี่ยออก guidance ที่แบบดีๆประมาณนี้นะครับ แต่สายที่เห็นชัดเจนแน่ๆก็คือการเลหลังการ์ดจอจบ อันนั้นคือเป็นตอนที่เห็นแล้วหุ้นก็เริ่มวิ่งนะครับ
ดูวิดีโอฉบับเต็มครบทุกตอนได้ในคอร์สการลงทุนออนไลน์ CSI Pack มากกว่า 500 วิดีโอที่บันทึกจากคอร์สการลงทุนของ CSI ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง 1,990 บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร 081-173-9000 081-173-9000 โทรมาได้เลยนะคะ